สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันเลยนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของมือถือรุ่นที่มีการลดราคาน่าซื้อสำหรับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ อยากจะซื้อมือถือรุ่นไหนนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเช็คโปรโมชั่นก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ หรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือ Android รุ่นต่างๆนะครับ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้นะครับ เราจะมาดูการลดราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงกลางเดือนของมือถือ Samsung ต้องบอกว่าเป็นมือถือรุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่มีการลดราคาน่าซื้อนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A สิบห้า ห้า จี นะครับ ซึ่งมือถือรุ่นนี้ก็ได้มีการทำคลิปแกะกล่องรีวิวกันไปแล้วนะครับ ท่านใดที่อยากจะดูก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ รวมถึงถ้าอยากจะดูพรีวิวหลังการใช้งานต่างๆนะครับสำหรับมือถือรุ่นนี้ก็ลองกดเข้าไปดูได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าคลิปนี้นะครับเราจะมาดูการลดราคาอีกครั้งหนึ่งในช่วงกลางเดือนสำหรับมือถือรุ่นนี้บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ในเรื่องของสเปค Samsung Galaxy A สิบห้า ห้า จี รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดห้า นิ้วนะครับ จอภาพของเขาจะเป็นจอแบบ Super AMOLED ยี่สิบสี่ บิต ความละเอียดเป็นแบบ Full เอช ดี Plus กล้องหลังให้มา สาม ตัวนะครับ เป็นดีไซน์ใหม่ล่าสุด ความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้องหลังก็จะประกอบไปด้วยเลนส์ wide เลนส์ Ultra Wide แล้วก็เลนส์ macro นะครับ ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมา สิบสาม ล้านพิกเซล ชิปการประมวลผลรุ่นนี้เป็น MediaTek Dimensity หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ Plus Octa Core ความเร็ว สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ Android เป็นเวอร์ชันสิบสี่ นะครับ ครอบทับด้วย One ยู ไอ เวอร์ชันหกจุดศูนย์ หน่วยความจำนะครับ แรมก็จะให้มา แปด กิกะไบต์ รอมหรือว่าความจุมีให้เลือกทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จไฟได้ ยี่สิบห้า วัตต์ รุ่นนี้เปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ ห้า มกราคม ปี สองพันยี่สิบสี่ ในส่วนของสีมีให้เลือก สอง สีนะครับ ก็คือสีดำแล้วก็สีฟ้าอ่อนนะครับ นี่เป็นข้อมูลสเปคสำหรับมือถือรุ่นนี้ ส่วนในเรื่องของราคานะครับ ก็มีโปรโมชั่นพิเศษ มีราคาพิเศษมาให้ท่านได้เลือกซื้อกันเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ Samsung Galaxy A สิบห้า ห้า จี อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสี่ เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อน ซึ่งร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูนะครับ ก็จะเป็นร้านนี้ขายโดยทาง Samsung Official นะครับสำหรับ Galaxy A สิบห้า ห้า จี เป็นรุ่น แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ จากราคาปกติ เจ็ด พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับลดราคาเหลือ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แล้วก็ยังมีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้ด้วยนะครับวิธีการจ่ายเงินถ้าเราสั่งซื้อก็เลือกได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางการจ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับการโอนผ่านทางธนาคารรวมถึงการผ่อนชำระนะครับก็เลือกได้ทั้งหมดในขั้นตอนการจ่ายเงินนะครับสำหรับสีมีให้เลือกสองสีก็คือสีดำแล้วก็สีฟ้าอ่อนสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเปลี่ยนคืนได้ด้วยภายใน สามสิบ วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้หนึ่งปีดูต่อกันที่ร้านที่สองสำหรับร้านนี้นะครับ Samsung Galaxy A สิบห้า ห้า จี เป็นรุ่น แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ขายโดยทาง Lazada นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung จากราคาปกติ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาเหลือ หกพันห้าร้อยหกสิบหก บาทนะครับมีให้เลือกสองสีวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายในเจ็ดวันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้หนึ่งปีปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับร้านนี้นะครับ Samsung Galaxy A สิบห้า ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ รุ่นนี้ใส่ Micro เอส ดี Card ได้สูงสุด หนึ่ง เทราไบต์นะครับขายโดยทาง Lazada เมลอนไทยนะครับจากราคาปกติ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาเหลือเพียง หกพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นมีให้เลือกสองสีนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยอยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายในเจ็ดวันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้หนึ่งปีนี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A สิบห้า ห้า จี จากทางด้านแอป Lazada ลดราคาในช่วงกลางเดือนมิถุนายนนะครับนำมาให้ดูกันสามร้านชอบร้านไหนนะครับก็เข้าไปสั่งซื้อหรือว่าจะกดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็กดเข้าไปได้เลยนะครับที่ลิงก์ของ Lazada ดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับเริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกสำหรับร้านนี้ Samsung Galaxy A สิบห้า ห้า จี นะครับมีให้เลือกทั้งรุ่น แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ตัวเครื่องรับประกันศูนย์ หนึ่ง ปีนะครับขายโดยทางร้าน Shopee Mall ราคาเริ่มต้นที่ หกพันแปดร้อยสิบเก้า บาทเท่านั้นมีโค้ดส่วนลดจากร้านเพิ่มให้ด้วยนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับแล้วก็จัดส่งให้ฟรีสำหรับสีมีสองสีสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วันนะครับแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้หนึ่งปีดูต่อกันที่ร้านที่สองสำหรับร้านนี้ Samsung Galaxy A สิบห้า ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung ขายโดยทาง Shopee Super T Phone หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับจากราคาปกติ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาเหลือเพียง หกพันห้าร้อยหกสิบเก้า บาทเท่านั้นวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับอยากจะผ่อนผ่อนได้สำหรับสีมีให้เลือกสองสีสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้หนึ่งปีปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Shopee นะครับ Samsung Galaxy A สิบห้า นะครับมีทั้งรุ่น สี่ จี แล้วก็ ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หรือว่าจะเลือกเป็น แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ก็ได้นะครับรุ่นนี้หน้าจอใหญ่แบตอึดนะครับเครื่องแท้มือหนึ่งประกันศูนย์ไทยราคาเริ่มต้นที่ ห้า ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สิบแปด เดือน แล้วก็จัดส่งให้ฟรี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A สิบห้า ห้าจี จากทางด้านแอป Shopee นะครับ ชอบร้านไหนก็เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม เข้าไปสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างจากทั้ง สาม ค่ายมือถือ มาดูราคาล่าสุดในช่วงกลางเดือนกันนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A สิบห้า ห้าจี ค่ายมือถือค่ายไหนที่ลดราคาให้น่าสนใจที่สุด เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกกันก่อนนะครับ ซึ่งก็จะเป็นของค่าย True Move H Samsung Galaxy A สิบห้า ห้าจี นะครับ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้นเพียง สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีส่วนลดอย่างอื่นเพิ่มให้ด้วยนะครับ อย่างเช่นสั่งออนไลน์ก็จะมีส่วนลดเพิ่มให้ หนึ่งพัน บาทนะครับ ราคาก็จะลดลงไปเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น รวมถึงถ้าท่านมี True Point นะครับ ก็นำมาใช้ลดราคาได้เช่นเดียวกัน มีให้เลือก สอง สีนะครับ ก็คือสีดำแล้วก็สีฟ้า ความจุมี สอง ความจุ โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็มีให้เลือกหลายแบบ เรามาเริ่มต้นดูกันที่แบบแรกนะครับ ก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True Move H ซื้อได้ที่ราคา สามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เมื่อท่านมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ แปดร้อยสี่สิบเก้า บาทต่อเดือน โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สี่พันเก้าสิบเก้า บาทนะครับ โปร สี่เก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สี่พันห้าร้อยสี่สิบเก้า บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าทุกโปรมีสัญญา สิบสอง เดือน ลูกค้าใหม่นะครับ ซื้อได้ที่ราคา สามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ แปดสี่เก้า นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สี่พันเก้าสิบเก้า นะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า สามร้อยยี่สิบเอ็ด บาท โปร สี่เก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สี่พันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า ห้าร้อยสามสิบห้า บาท ทุกโปรมีสัญญา สิบสอง เดือน เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา สามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ย้ายค่ายออนไลน์ ซื้อได้ที่ราคา สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True นะครับ แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ แปดสี่เก้า นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สามพันเก้าสิบเก้า นะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า สามร้อยยี่สิบเอ็ด บาท โปร สี่เก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สามพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า ห้าร้อยสามสิบห้า บาท ทั้ง สาม โปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับ ส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นี่ก็จะเป็นโปรล่าสุดจากทางด้านค่าย True นะครับสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A สิบห้า ห้าจี นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายที่สองนะครับสำหรับการซื้อพร้อมโปรก็จะเป็นของค่าย ais นะครับ Samsung Galaxy A สิบห้า ห้าจี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น สามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่นะครับ ย้ายค่ายลดให้อีก หนึ่งพัน เหลือ สอง องพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น มีให้เลือก สอง ความจุนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์สำหรับสีก็มี สอง สี วิธีการสั่งซื้อสามารถเข้าไปสั่งซื้อที่เว็บไซต์ของ ais ได้เลยนะครับ หรือว่าจะไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ไปหาซื้อก็ไปได้ที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อพร้อมโปรนะครับ ซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ Samsung Galaxy A สิบห้า ห้า จี RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น สามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า สำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่ ย้ายค่ายลดให้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น มีให้เลือก สาม แพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจรายเดือนเดือนละ แปดร้อยสี่สิบเก้า ซื้อได้ที่ราคา สามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า เจ็ดร้อย แพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อได้ที่ราคา สี่พันเก้าสิบเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า สามร้อย แล้วก็โปร สี่เก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สี่พันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า ห้าร้อย ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน แล้วก็รุ่นนี้นะครับ เครื่องจะถูกล็อกหากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขาติดต่อกันเกิน สอง รอบบิล ท่านใดที่อยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดในช่วงกลางเดือนสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A สิบห้า ห้า จี นะครับ ชอบแบบไหนก็นำราคามาเปรียบเทียบกันได้ อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ ง่ายๆเลย กดสั่งซื้อหรือว่ากดดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ลิงก์ของ Lazada แล้วก็ Shopee อยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ